หมื่นห้าพัน โอ้แข้งซ้ายมาซ้ายคือเอาซ้ายโอ้โหตามด้วยหมัดไอ้ทีมเลยครับ โอ้ฮะ แดงนี่รุ่นน้องน้ำเงินรุ่นพี่ครับ เอ้ขับนอกไปขึ้นบนครับ เออ เออมา เอาแล้วมีตำหนิแล้วครับ มีตำหนิแล้วเพชรน้ำเอก แลกแข้งครับในครับสอบในเด้งซ้ายครับสมิงดำเอาศอกมา ไอ้ท่านพระพงษ์นะครับ โอ้ดับด้วยขึ้นแข้งขึ้นขาแข้งมาเอามาเอาแลกกันครับ โอ้ศอกครับเอา เจ้าฝีมืออยู่แล้วครับสมิงดำแม่ตาขวาของ เพชรน้ำเอกนี่ใต้ตาเนี่ยมีปูปูขึ้นมาเลือดซิบๆเลยครับตอนนี้ พิษศอกของสมิงดำ โอ้แทงซ้ายไปอีกครับสมิงดำศอกโอ้โห เอาต้องนับเลยครับอาจารย์ชัยวันสมศรีครับเอา โอ้เรียบร้อยโรงเรียนบ้านเก็บงาเลยครับยกที่สี่นะครับแม่ ต้องบอกว่าแม่ ชกให้ลูกศิษย์ดูแล้วครับวันนี้สมิงดำเอื้อสัมพันธ์
โอเคโอเคหายใจยากครับหายใจยาก เอาผ่าไปเสียหนาเลย